เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมัน วนๆซ้ำๆตื่นเช้าไปทำงาน เย็นกลับบ้าน พอวันหยุดก็ทำนู่นทำนี่แป๊บๆ เอ้า หมดวันอีกแล้ว เหมือนชีวิตมันจืดๆไปหน่อย รู้สึกจำเจ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะคนทำงานอย่างเราๆนี่แหละ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันเรื่องความรู้สึกเบื่อนี่แหละครับ แต่เราจะไม่ได้มองแค่ว่ามันน่ารำคาญนะ จะลองมาดูกันในมุมจิตวิทยา มุมการทำงานของสมองว่าจริง ๆ แล้วไอ้ความเบื่อเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น แล้วบางทีมันอาจจะมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ คำถามคือความเบื่อมันเป็นแค่อารมณ์เซ็งๆ ที่เราอยากจะหนี หรือว่ามันเป็นสัญญาณบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญกว่านั้น แล้วเราจะพลิกมุมมองเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่า เอาละครับ มาลองเจาะลึกเรื่องนี้กัน ถ้ามองในมุมจิตวิทยาก่อนเลยนะครับ ความเบื่อเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเหมือนเป็นนกลไกธรรมชาติของสมองเราอย่างหนึ่งเลยนะ ครับ มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนนะครับ เวลามันชีวิตเรามันเริ่มนิ่งไปหน่อยทำอะไรซ้ำๆเดิมๆจนแบบขาดความท้าทายหรือไม่มีอะไรใหม่ ๆ สมองก็จะส่งสัญญาณเบื่อออกมา เพื่อจะกระตุ้นให้เราแบบเฮ้ยลองหันไปมองอย่างอื่นบ้าง ลองทำอะไรใหม่ ๆ ดูไหม
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองลึกลงไปในสมองนะคะ เวลาเรารู้สึกเบื่อเนี่ย มันจะมีส่วนที่เรียกว่า default mode network หรือถ้าเรียกง่าย ๆ ก็คือ เครือข่ายโหมดพื้นฐานของสมองอะค่ะ ส่วนนี้มันจะทำงานเด่นขึ้นมา ซึ่งมันไม่ใช่แค่การพักเฉยๆนะคะ แต่มันเป็นช่วงที่สมองเราได้ประมวลผลเรื่องต่างๆ ข้างใน จัดระเบียบความทรงจำหรือว่าได้คิดถึงเรื่องตัวเอง คล้ายๆกับการ reset ระบบอะค่ะ ไม่ให้สมองเรามันทำงานหนักเกินไปตลอดเวลา ซึ่งอันนี้สำคัญกับสุขภาพสมองเราในระยะยาวมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือมันเกี่ยวกับสารเคมีในสมองด้วย อย่างโดปามีน
อ๋อ โดปามีนที่ทำให้เรารู้สึกดี
ใช่ค่ะค่ะ ตอนเราเจอเรื่องตื่นเต้นหรือทำอะไรใหม่ ๆสำเร็จ สารนี้มันจะหลั่งทำให้เรารู้สึกดี มีแรงจูงใจ แต่พอความตื่นเต้นมันหายไป หรือเราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ ระดับโดปามีนมันก็จะลดลง ก็เลยทำให้รู้สึกแบบว่าเฉยๆเบื่อๆนะคะ ทีนี้การที่เราฝึกให้ตัวเองคุ้นเคยกับระดับโดปามีนที่ไม่ต้องสูงปรี๊ดตลอดเวลา หรือพูดง่ายๆคือ ทนความรู้สึกนิ่งๆ ได้บ้าง ทนเบื่อได้บ้าง จริง ๆ มันกลับดีต่อสมองนะคะทำให้สภาวะปกติของเราเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งกระตุ้นแรงๆตลอด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนสมองเรามันก็ฉลาดนะ มีวิธีให้ตัวเองได้พัก ได้จัดระเบียบผ่านความเบื่อ แต่ว่า ในชีวิตจริงโดยเฉพาะเวลาทำงานเนี่ยครับ ความเบื่อมัน ดูเหมือนจะมีแต่ข้อเสียนะครับ มันส่งผลกระทบกับเราจริงๆยังไงบ้างครับ ในบริบทการทำงาน
ค่ะ อันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าผลกระทบด้านลบมันมีอยู่จริง แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ โดยเฉพาะในที่ทำงาน ความเบื่อหน่ายเนี่ยมันกัดกินพลังใจเราได้เยอะเลย มันมักจะเริ่มจากความรู้สึกแบบ ไม่อยากทำขาดความกระตือรือร้นไปเฉยๆ พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ แน่นอนว่าประสิทธิภาพการทำงานมันก็มักจะลดลงตามมาอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืม ครับครับ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันยังส่งผลให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า หมดไฟได้ง่าย ๆ ทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจเลย ทำให้ไม่อยากมีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมงาน กับองค์กร บางทีอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกสับสนในบทบาทตัวเอง หรือแบบมีความขัดแย้งเล็ก ๆ น้อยๆ เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ยิ่งถ้าไปเจอขั้นตอนงานที่มันซ้ำซาก หรือซับซ้อนมากๆ เนี่ย ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย ส่งเสริมความเบื่อสุดๆ แล้วที่สำคัญมากๆ คือ ความรู้สึกเบื่อหน่ายเรื้อรังเนี่ย ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้หลายๆ คนเริ่มมองหางานใหม่
โอ้โห ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะครับ แต่ในความน่าเบื่อเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะมีมุมดีๆ ซ่อนอยู่ก็ได้ คือถ้าเราลองมองว่าความเบื่อ มันเป็นสัญญาณอย่างที่ว่า มันก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลยนะครับ ให้เราลองทำอะไรใหม่ ๆ หรือปรับเปลี่ยนบางอย่าง เพื่อออกจากความจำเจเดิมๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันมีมุมมองว่าความเบื่อเนี่ยสามารถส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ได้ด้วยนะคะ
จริงเหรอครับ ยังไงครับ
คือพอสมองเรามันไม่ได้ถูกกระตุ้นด้วยข้อมูลหรือสิ่งเร้าต่างๆ ตลอดเวลา เหมือนมันเกิดพื้นที่ว่างขึ้นมานะคะ ซึ่งพื้นที่ว่างตรงนี้ล่ะค่ะ ที่มันเปิดโอกาสให้ความคิดใหม่ๆ หรือไอเดียที่เราอาจจะคาดไม่ถึง มันได้ก่อตัวขึ้นมา คล้ายๆ กับเวลาที่เราชอบปิ๊งไอเดียดีๆ ตอนอาบน้ำหรือตอนทำอะไรสบายๆ ที่ไม่ได้จดจ่อเป็นพิเศษนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนสมองมันได้พักแล้วก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อย
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึง ความเบื่อมันไม่ได้กระตุ้นแค่ตัวเราคนเดียวนะคะ แต่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของแรงผลักดัน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง การแสวงหาสิ่งใหม่ๆ หรือหาวิธีการที่ดีกว่าเดิมได้เหมือนกัน ทั้งในชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานด้วยนะคะ มันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงของการพัฒนาได้เลยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ สรุปแล้วก็คือ ความเบื่อหน่ายที่เราอาจจะเคยมองว่ามันเป็นเรื่องลบๆมาตลอดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่างเปล่า หรือน่ารำคาญเสมอไป แต่มันเป็นทั้งสัญญาณจากสมองว่าเออต้องการพักผ่อนนะ ต้องการประมวลผลภายในนะ และในขณะเดียวกันมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของแรงผลักดันให้เราไปหาการเปลี่ยนแปลง หาความคิดสร้างสรรค์ใหม่ ๆ ได้ด้วย แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับคนทำงานที่
อาจจะกำลังรู้สึกแบบติดอยู่ในลูปเดิมๆ รู้สึกจำเจแหละครับ บางทีเราอาจจะต้องลองเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความรู้สึกเบื่อนี้ดูใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อาจจะต้องลองสังเกตแล้วก็รับรู้ความรู้สึกเบื่อที่มันเกิดขึ้น โดยที่ไม่ต้องรีบไปตัดสินว่า เฮ้ยมันไม่ดีเลย หรือว่านี่คือความล้มเหลว แต่ให้ลองมองมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือน หรืออาจจะเป็นโอกาสก็ได้ค่ะ แทนที่เราจะรีบคว้ามือถือมาไถๆดูอะไรไปเรื่อยๆ หรือหาสิ่งบันเทิงอื่นๆ มากลบความรู้สึกนั้นทันที ลองปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความรู้สึกนั้นดูสักครู่หนึ่ง ปล่อยให้ความคิดมันล่องลอยไป บางทีนะคะ เราอาจจะเจอทางออกหรือเกิดไอเดียใหม่ๆ ที่เราคาดไม่ถึงจากการเบื่อนี่แหละค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดตามกันดูเล่น ๆ นะครับ ถ้าในสัปดาห์นี้มีความรู้สึกเบื่อเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ ลองใช้เวลาอยู่กับมันสักนิด สังเกตมันดู แทนที่จะรีบปัดทิ้ง หรือหาอะไรทำกลบเกลื่อนไป ไม่แน่นะครับว่าการทำความเข้าใจและยอมรับความเบื่อในครั้งนี้เนี่ย อาจจะจุดประกายการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ แต่มีความหมายในชีวิตประจำวันของเราขึ้นมาก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ